สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ นี่ชิมพอเป็นพิธีนะคะ เดี๋ยวไปกินกับลูกชายจ้า ปลาหมึก หนวดมัน แล้วก็เส้นนะคะ เส้นตำผักนะคะ มะเขือ มีแค่นี้นะจ๊ะ ชิมให้ดูนิดนึง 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 อร่อย นี่ ผักจ้ะ ซื้อหนวดใหญ่มา อร่อยอันนี้ ชอบเนาะ อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปกินกับลูกชายต่อ